โอ้เรียบร้อย โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน แรงไม่มีตกครับ โอ้ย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  โอ้ ตกหลุม สิแม็กก็มาครับไม่พลาดครับงานนี้ ได้วิ่งแล้วได้วิ่งแล้ววันนี้ อันนี้น่าจะเที่ยวสองแล้วครับ ทีเด็ดเมืองสุรินทร์ครับ เอารถเท่าแก่รงครับ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ควันออกแล้วโอ้ กล้องจะสายหน่อยครับวันนี้ไม่ได้ใส่กันสั่น ดันยาวเลยดันยาวเลย เรียบร้อย เอาเอาเอาเย็บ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  เย็บเย็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอ้ควันดำอย่างโหดอ่ะโอ้โห ไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้คัดไม่แล้ว โอ้ สายควันครับ กำลังยังดีอยู่ มา เรามาชมสายควันครับ ประเดิมทางใหม่เลย เพิ่งทำทางลงใหม่ครับ วันนี้เรามาลั่นเขตเมืองร้อยเอ็ดครับ เอาย่ำก่อนย่ำก่อน น่าจะขึ้นสบายอยู่ครับ พอดีเอาดินแห้งปูพื้นครับ น่าจะง่ายอยู่ เอาถอยมาครับ คลิปนี้ฝาข้างจะดำเหมือนเดิมไหม เพิ่งล้างมาใหม่ด้วยครับประเดิมน่าจะเที่ยวที่2เที่ยวนี้ครับ จัดเต็มกล่องเช่นเคยครับ มีแบกตลอดเลยงานเที่ยวไม่ค่อยจะมีครับ เจอแต่งานเหมาเลยช่วงนี้ครับ เต็มแล้วครับ เอาลุยครับ โอ้เรียบร้อย โอ้ ขึ้นแบบชิวๆครับไม่ได้เหยียบแรงเอา โอ้ ไฟไหม้บ่อแล้ว โอ้ ควันท่วมบ่อเลยงานนี้ เอา
แล้วเราจะไปเหลืออะไรล่ะ
จากอู่สงวนศักดิ์ด้วยเนี่ย ผู้ยังรอเลยครับ เจอกันรอบที่2ละ ที่เด็ด101นะคันนี้ ทรงยังรอเลย กระบะเป็นเอกลักษณ์เลยครับของอู่สงวนศักดิ์ เอามาเดิมทางใหม่รอบ2ครับ น่าจะรอดอยู่ ทางก็เริ่มแน่นไปเรื่อยๆครับ ถึงชั้นดินดาดแล้วครับ ก็จะเอาดินแห้งไปปูทางก่อน ที่เทก็หนืดเอาเรื่องครับ เข้าไม่ได้เลย อู้ไม่เข้าแล้วครับน่าจะได้แค่นี้แหละ เอา ไป โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน แรงไม่มีตกครับ โอ้ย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  โอ้
ทางเขาพามาใหม่มา
ตกหลุม โอ้ อะไรเนี่ย
เรียก
เดี๋ยวไม่ต้องยกน้ำหรอก ตกหลุมรักไปเลยครับ โอ้ เที่ยวแรกก็เอาเลยครับล้อเกือบหายเลย ถึงท่อเลยอ่ะ เดี๋ยวรอ พี่ใหญ่มาดันท้ายหน่อย เอาสะกิดท้ายหน่อย ไม่ได้หรอก
ไอ้ปอต้องยืดสุดอ่ะถึงจะมีแรง เอาลงเลยบอก ทำทางเลย
ปูทางเลยบอก เดี๋ยวรอดูก่อน ถึงท่อแล้ว เที่ยวแรกเลย โอ้โห ดูครับถึงท่อเลยอะ
ยกดำยกดำยกดำ
เอายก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 
ยกเลยยกเลย
เดินหน้าเดินหน้าช่วยเลย
ไปไป องศามันไม่ได้ลงก่อนลงก่อน องศาดำไม่ได้เดี๋ยวจับ
หนักไหมฝาท้ายนี่
พอ
หนักไหมฝาท้ายนี่ไม่หนักหรอมั้ง
ของขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ป้าดฝาไทยมีเนี้ยยังเป็นหนักเลย ไปไหม
เอาปูทางไปเลย